และนี่ก็คือเรื่องราวของลาบูบูเบลลาลีนา สุดยอดเลยอ่ะ ไหนใครบอกว่าเป็นคุณแม่แล้วทำแบบนี้ไม่ได้ ไม่
Help! Help!
ที่รัก
Oh yeah!
นี่คือลูลูลูกของเรา น่ารักไหมล่ะคะโอ้ยสุดยอดเลยอ่ะ ลาบูบู หนูเองก็อยากจะเป็นนักบัลเล่ต์ค่ะมานี่เรา เอาละได้เวลาแล้วเปลี่ยนตัวเองก่อนนะจ๊ะ อ๋อแปลงโฉมเหรอ ใช่ เอาเลยเย็บเลย ทีนี้ก็ได้แล้ว เอาลองใส่ดูจ้ะ
Wow!
เอาผ้าชีฟองมาเลย เอาละ ว้าวสวยจัง
Yeah!
ดูดีมากเลยขอบคุณนะ เชิญทางนี้เลยจ้ะ โอเคไว้เจอกันนะ นี่คือกระโปรงของคุณแม่ฉันจะเป็นแบบคุณแม่ล่ะ ฮะ ว้าว
<laughs>
ลูกรักเกิดอะไรขึ้นเหรอจ๊ะ โอ้ไม่นะ โอ้อย่าร้องไห้เลยนะมานี่เร็วเข้า หนูเป็นแบบคุณแม่ไม่ได้เหรอ เป็นได้สิจ๊ะ อ้าวนี่เลยพ่อให้ลูกนะ โอ้ดีจัง
Wow!
ฮึบ
Yippee!
เอาอีกเอาอีก โอ้สวยแล้ว พ่อค่ะ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะเราเข้า อ้าวได้เลยจ้ะ ฮะ เย้
<laughs>
ดีจังเลยลูก งั้นหนูไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้ะ ตอนนี้ฉันโตแล้วนะ เฮ้น่ารักจัง เอาเลยได้เวลาเปลี่ยนแล้ว อันนี้มันเข้าไปหน่อยอะช่วยเปลี่ยนให้หน่อยนะ ได้เลยจ้ะ แบบนี้ดีมะ
Wow!
ดีจัง ยูนิฟอร์มของเธอ
I like it.
ฮึบชดา อีกอันหนึ่ง ฮะเป็นไงอะ ฮะ แป๊บนึงนะจ๊ะ นี่เลย
Thank you.
ชับชับชับเกือบแล้ว เรียบร้อย นี่ไงล่ะ perfect โอเคใส่ตรงนี้ด้วยเนอะ
<sighs>
ก็นายนะจ๊ะ ลูกรัก อ้าวได้เวลาตื่นแล้ว แม่คะ โอเค2 นาที เฮ้ยได้เวลาแล้วนะ
Yay!
โอ้ไม่ รัก Happy Birthday จ้ะ ไฟไหม้ เหรอ ไม่ใช่ Happy Birthday ต่างหากแล้วขอพรเลยลูกรัก
Wow.
ทุกคนยังไงก็คอมเมนต์อวยพรด้วยนะจ๊ะ หนูขอพรอยากจะเป็นนักบัลเล่ต์ค่ะ หนูโตแล้วหนูอยากจะเป็นอะไรก็เป็นได้นะ แม่คะพ่อคะขอบคุณนะคะ ไม่เป็นไรลูก ไปก่อนนะทุกคน เดี๋ยวพ่อกับแม่ไปส่งนะ เอาแล้วลูกรักมาแล้วมาแล้ว ถ้าเกิดว่าพวกเขาไม่รับหนูล่ะ พวกเขาต้องรับหนูอยู่แล้วล่ะ โอเคค่ะพ่อ
Huh?
Okay.
เอาล่ะ
Shoo.
เราต้องรอนะ
Yeah.
เอามาส่งแล้วครับโอ้ส่งด่วนเลยอ่ะนี่ครับ ยินดีด้วยนะครับคุณได้เข้าโรงเรียนแล้วล่ะ ดีจังเลยค่ะ ลาลิลูช่วยหน่อยสิได้เลยขอยืมเจ้านี่หน่อยนะโอเค อะไรอยู่ข้างในกันนะขอเปิดดูหน่อยนะจ๊ะ โอ้กระเป๋าเหรอถ้างั้นเปลี่ยนให้มันสวยหน่อยเอาแล้วว่าตรงนี้ ตัดเลยนะจ๊ะ แล้วก็ใส่ตรงนี้เลย จากนั้นก็ห่อเลยนะ แล้วก็ใส่หูสุดน่ารัก อาฮะติดสติ๊กเกอร์ด้วยนะ นี่ใส่เจ้านี่ด้วย ได้แล้วนะจ๊ะ
Nice.
ขอบคุณมากเลยนะ ได้เวลาไปแล้วลูก โอเคค่ะ ไปกันได้แล้ว ยินดีต้อนรับจ้ะ ได้เวลาบอกลาแล้วนะ ไว้เจอกันนะจ๊ะ หนูกลัวจังเลยค่ะ โอ๊ยทำไงดีอะ ถ้าเกิดว่าหนูดีไม่พอล่ะคะ ไม่เป็นไร ลูกน่ะเก่งอยู่แล้วล่ะ
Mm.
ขอบคุณนะคะพ่อ โอเคหนูไปแล้วนะคะ
Na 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 na.
ระวังหน่อยสิ เฮ้ยอะไรกันเนี่ย เธอตาบอดเรื่องไงเดินให้มันดีๆหน่อยสิ ให้คนบ้าอะไรก็ไม่รู้
Wow.
อ๋อสวยจังเลยค่ะ ว้าว เฮ้ยนั่นเด็กใหม่ใช่ไหมใช่แล้ว
Yeah.
เฮ้ยหวัดดีจ้ะเธอน่ารักจังเลยเธอชื่ออะไร หวัดดีฉันชื่อโลโล อ้าวหวัดดีซินดี้เองฉันชาลีเป็นเพื่อนกันมะ มานี่เร็วเข้า นี่สาวๆมาถ่ายรูปหน่อยสิเราโอเคได้ยิ้มหน่อย ยิ้ม นี่มัน photo booth ของฉันต่างหากเล่า นี่นายมาทำไมอะอะไรก็ได้นี่มันที่ของฉันนะฉันน่ะมาที่นี่ก่อนนะนี่เธอไม่เห็นเหรอนี่สำหรับนักบัลเล่ต์เธอไม่ใช่ซะหน่อยอ๋องั้นเหรอเดี๋ยวฉันจะโชว์ให้นายดูฉันจะขอ challenge นาย อ๋อได้เลยฮะเฮ้ยสุดยอดเลยเนอะนั่นน่ะสิทุกคนคอมเมนต์ด้วยนะจ๊ะใครกันนะที่จะชนะ ฮึบ นายน่ะทำไม่ได้หรอก เป็นไง
Aha.
โอเคแค่นั้นเอง เป็นไงล่ะ ว้าวเธอที่สุดยอดไปเลยอะฮะว่าไง ไม่อะฉันไม่ยอมแพ้หรอก ชดา ว้าวโลโลสุดยอดเลยอะเธอชนะ เยอะโอ้ยโอ้ย โอ้ยเย็นนั่นนะ นี่เธอขโมยหัวใจฉันไปแล้วรู้ตัวหรือเปล่า เธอดูนั่นสิ ไปเดินเล่นด้วยกันเมื่อ
What?
ไม่ละเอาไว้ชาติหน้ากันแล้วกันนะ
Goodbye.
อะไรกันเนี่ย ไปกันเถอะ ไปเรียนหนังสือได้เลยเดี๋ยวเวลาฝึกแล้วโอ้ไม่แล้วก็เกย นี่ เปลี่ยนเป็นของที่ใช้ได้ดีกว่าเอาไหนดีนะ อันนี้เหรอ งั้นใส่ไว้ตรงนี้เลย โอเคตกแต่งให้สวยงาม ได้เวลาซ้อมกันแล้วล่ะนะ ป้าไปเร็วเข้าไปกันเถอะ โอเค ฮะ เอาละยืดเส้นยืดสายมาแล้วครับ <laughs> นั่นชอนี่นะ ไม่จริงนะ เข้ามาอีกแล้วเลยตายสิหวัดดีจ้า
หืม
ฉันกำลังเต้นอยู่อย่ามากวนได้มะฮะนี่นายเถอะไปเลยนะ อะไรกันล่ะฉันอุตส่าห์มาจีบเธอนะ ก็ได้ ว้าวน่ารักจังเลย ฮะนี่พอได้แล้ว
Bye bye.
Help help โอ้ย ฉันรับได้แล้ว นี่นายรับฉันเหรอ ใช่แล้ว อ๋อคือพวกเธอเข้าขากันดีนี่นา จะว่าอะไรไหมถ้าครูอยากจะจับคู่พวกเธอน่ะ แต่ว่าเธอจะต้องโตก่อนนะ แค่นี้เองเหรอแล้วเสื้อผ้าฉันล่ะ อ๋อได้เลยจ้ะแต่ว่าเธอจะต้องเล่นเกมก่อนนะ โอเคได้เลย แบบนี้ใช่ไหม
Yay!
ว้าวดีจัง งั้นก็ไปต่อกันเลยนะ แบบนี้ใช่ไหม เอาต่อไปเลยโอเค โอ้เยี่ยม มาก
Thank you.
<laughs> ดีจังเลย โอ้เต้นบัลเล่ต์กัน อ๋อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
Wow.
อ๋อขอบใจนะจ๊ะ เฮ้ยฉันตื่นเต้นจังเลยอ่ะ เฮ้ยพ่อกับแม่ล่ะไม่มาเหรอ
Oh no!
โถ่เอ้ยทำไงดีเฮ้ยที่รัก เป็นไรบ้า ฉันไม่โอเคเลยอ่ะ ฉันทำไม่ได้หรอก ทุกคนช่วยคอมเมนต์ด้วยนะเราเข้า พ่อกับแม่มาแล้วลูก มาแล้วนะล่ะบูบู พ่อกับแม่มาแล้วอ่ะ สวัสดีค่ะ
Wow.
เอาล่ะ ไปกันได้แล้วนะ
Yippee!
ว้า เร็วเข้า
ว้าวลูกพ่อ
ทุกคนน่ะทึ่งไปเลยนะเนี่ย ขอบคุณนะคะ
มาแล้ว
ไม่นะ
เยอะ ที่รัก ระวังนะลูลู ลูกรัก
โอ้ไม่นะ ขาเธอหักแล้วอ่ะ เจ็บจังเลยอ่ะ
Oh my gosh!
มาช่วยกำลังใจลูลูกันเร็วเอาอันนี้ก็แล้วกัน ใส่เข้าไปเลย แล้วก็ใส่ฝา ทีนี้ก็แปะเอาไว้ตรงนี้นะ เอาล่ะขอเลือกแหวนหน่อยอันนี้แล้วกัน
นี่พร้อมหรือยังอ่ะ ขอบใจนะ ทำไงดีนะเนี่ย ลูลู เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ที่รักที่รักเป็นอะไรอ่ะ
ฝันของฉัน มันสลายไปแล้วล่ะ ฉันอะไม่ได้เป็นแล้วล่ะนักบัลเล่ต์อะไรนั่น ฉันยังเต้นไม่ได้เลยอะ
เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเองไม่ใช่เหรอ
มันจะดีได้ยังไงอะ
ทุกคนยังไงก็คอมเมนต์คำว่าฝันด้วยนะ ที่รักดูนี่สิ
ดูอะไรกันล่ะ
นี่ไง ความฝันของเธอ
What?
ความฝันของฉัน
ใช่แล้ว
Yippee!
อะไรอ่ะ
ไม่ใช่ แบบนี้ตั้งหากอะ
ความรักทำให้ลาบูบูเป็นเหมือนเดิม ดีจังเลยอ่ะ ขอบคุณนะจ๊ะ
ยินดีด้วยนะผลออกมาแล้วเหรอค่ะ อะไรอ่ะ คุณน่ะกำลังตั้งท้องแล้วเหรอ
What?
จริงเหรอคะเนี่ย
Yippee!
เนี่ยเป็นข่าวดีจริงๆ
สุดยอดเลยนะเนี่ยเดี๋ยวเราจัดการให้ เราจะเปลี่ยนให้เป็น Kinder Joy ไหนดูซิ
Hello, hello.
<laughs> เฮ้ยมันนี่แล้ว ตัดเลยนะ แล้วก็เพชร นี่ไง ติดเลยนะจ๊ะ ป้าไปหาคุณพ่อคุณแม่กัน นี่จ้ะ
Wow.
โอ้เบบีน้อย
พ่อนะลูกยังเด็กอยู่นะ
ได้เวลามาซ้อมกันแล้วล่ะ
Thank you.
Bye.
เฮ้ยอุ๊ย อะไรกันเนี่ย
เอาเลยจ้ะทุกคน ค่ะคุณครู
Okay. Yeah.
ทำตามนะจ๊ะแบบนี้จ้ะ โอเคค่ะแบบนี้ใช่นะ
เฮ้ย
เดี๋ยวก็ทำได้เองนั่นแหละจ้ะ
อ๋อ
ย่าทำได้แล้วล่ะ
Yes.
ทีนี้ก็จับคู่กันได้เลยจ้า
Let's go.
จับคู่เหรอ
Ew.
ใช่แล้ว
Yippee!
โอ้ว้าวโอเคโอเค มาเร็วเข้า
Whoa! Hooray!
เก่งมากเลยจ้า โอ้ไม่ท้องฉัน
อ๋อสวยแล้ว
My gosh!
ไม่เป็นไรแล้วล่ะ
อ๋อดีจังเลยนะ
มาแล้วมาแล้ว
ทุกคนอยากจะดูตอนต่อไปหรือเปล่าอย่าลืมกดติดตามด้วยนะ